วันนี้ผมบริษัทอิศวภาเอนจิเนียร์นะครับ มานำเสนอเตาเผารุ่นประหยัดนะฮะรุ่นประหยัดนะครับ ไอตัวนี้เรา ใช้งบประมาณ ไม่เยอะครับ แต่ไร้มลพิษเหมือนกัน เทียบเท่ากับราคาตัวหนึ่งล้านกว่าบาทได้เลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเปิดไฟหน่อยครับ เปิดไฟ ดูโดยรอบนะครับ จะมีลักษณะเป็นสองห้องเผาไหม้นะครับ ห้องข้างบนคือห้องเผาควันนะฮะ ส่วนห้องข้างล่างคือห้องเผาศพนะครับ ตอนนี้เราก็ข้างล่างส่วนข้างล่างนี่จะเป็น กล่องเก็บขี้เถ้านะฮะ เก็บขี้เถ้า นะครับ เดี๋ยวเราใส่ขี้เถ้าอ่ะเราปิดไว้ก่อนนะครับ นะเราใส่โลงเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็หัวพ่นไฟก็ ทำงานง่ายนะครับ ก็คือ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับติดปั๊บนี่เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นมีควันปุ๊บเราก็มาเผาห้องเผาควันตรงนี้ได้เลยนะครับ นะฮะอันนี้ อ่านี่จะรีวิวรอบๆนะฮะรีวิวรอบๆครับ อ่าปิดปิดประตูปิดประตู ปิดประตูหน่อยแล้วปิดประตูหน่อยแล้วอ่าปิดประตูใช้งานง่ายนะฮะ เราปิดประตูล็อกได้เลยครับ ล็อกได้เลย นี่ครับ ใช้เชื้อเพลิงอยู่ประมาณสามสิบลิตรนะฮะสามสิบลิตร นะครับ ดูรอบๆนะฮะดูรอบๆสีสัน สวยงามครับ สีสันสวยงามนะครับนี่ครับ จะเป็นหัวพ่นไฟจากประเทศอิตาลีนะครับ เราใช้ของอิตาลีทั้งหมดนะครับ กระบวนการนี้ทั้งหมด นะครับ ดูโดยรอบนะฮะดูโดยรอบ ตัวนี้เราจะไปส่งทางภาคเหนือนะครับ ทางวัดมีงบประมาณไม่เยอะนะครับ เราก็เลยต้องดีไซน์แต่เราเทียบเท่ากับตัวเป็นล้านได้เลยนะครับ คุณภาพรับประกันห้าปี วัสดุเป็นอิฐทนไฟ เอส เค สามสิบ นะครับ ทน หนึ่งพันสามร้อย องศานะครับ อันนี้เรียบใช้การใช้งานนี้ใช้ง่ายนะครับ ก็คือเปิดประตูใส่ ลงเข้าไปแล้วก็จุดเผา จุดเผาก็มีด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือ เผาศพนะฮะ เผาศพแล้วก็มีเผาควันแค่นั้นนะครับ แล้วก็ระบบจะมีพัดลมช่วยอากาศด้วยนะครับ ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันดีเซลนะฮะเชื้อเพลิงน้ำมันดีเซลตัวนี้นะครับ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวไงเราไปส่งสินค้า แล้วก็ทดสอบใช้งานจริงก็เราจะดำเนินการแจ้งทีนะครับ งบประมาณตัวนี้ไม่ถึงล้านนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ